สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม KSERIES MAN นะชนะที่จะมาพูดคุยและรีวิวซีรีส์เกาหลีที่ผมได้ดูนะครับ วันนี้นะครับซีรีส์ที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ก็เป็นซีรีส์แนว rom-com อีกเช่นเคยนะครับ กับซีรีส์นะครับที่มีชื่อเรื่องว่า Shooting Star นั่นเองนะครับ
아니야. 시간이 참 빠르네.
ก็สำหรับซีรีส์เรื่อง Shooting Star นะครับก็จะเป็นเรื่องราวนะครับของโอฮันบยอนที่รับบทโดยอีซองคยองหัวหน้าทีมประชาสัมพันธ์ของค่ายบันเทิง Star Force Entertainment ผู้มากความสามารถและมีวาทศิลป์อันยอดเยี่ยม ที่นอกจากจะต้องมารับมือกับนักข่าวและประชาชนแล้ว เธอยังจะต้องมาปวดหัวกับตัวกงแทซองที่รับบทโดยคิมยองแดซุปเปอร์สตาร์หนุ่มรูปหล่อผู้มีภาพลักษณ์เหมือนเทพบุตร แต่ตัวตนจริงๆของเขาเป็นคนที่ขี้หัวร้อนและเจ้าคิดเจ้าแค้นที่เขามักจะคอยกลั่นแกล้งเธอจากเหตุการณ์ที่ทำให้เขาขายหน้าในอดีต ซึ่งท้ายที่สุดแล้วการกลั่นแกล้งนี้จะกลายเป็นความรักได้หรือไม่ก็มาติดตามรับชมด้วยกันนะครับกับซีรีส์เรื่อง Shooting Star นั่นเองนะครับก็สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่โหตั้งหน้าตั้งตารอเลยนะครับเพราะว่าได้สองนักแสดงที่ผมแบบชอบมากๆสองคนมาร่วมแสดงกันนะฮะอย่างคนแรกเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยอย่างตัวอีซองคยองเนี่ยคือแบบเป็นหนึ่งในนางเอกที่ผมติดตามผลงานมานานมากๆแล้วและชื่นชอบเธอสุดๆเลยนะครับผลงานล่าสุดของเธอก็คือเรื่อง Doctor Romantic ซีซั่นสองนั่นเองนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยน่าจะเป็นรอบที่เธอกลับมาเล่น rom-com อีกรอบนึงนะครับหลังจากที่ดูเรื่องสุดท้ายน่าจะเป็นเอ่อ Weightlifting Fairy คิมบกจูนะครับซึ่งบอกเลยว่าในรอบนี้ที่เธอกลับมาเล่น rom-com ที่เป็นสายตลกโบ๊ะบ๊ะอีกรอบหนึ่งเนี่ยมีความคาดหวังกับเรื่องนี้มากๆเลยว่าจะออกมาเป็นยังไงนะฮะแต่ที่ไฮไลท์ไม่แพ้กันเลยนะครับก็คือพระเอกนะครับที่มาประกบคู่กับเธอเนี่ยครับก็เป็นพระเอกคนหนึ่งที่ผมตั้งหน้าตั้งตารอให้เขาแบบเติบโตมาเป็นพระเอกเต็มตัวสักทีนะฮะอย่างตัวคิมยองแดนั่นเองนะฮะซึ่งหลายๆคนก็น่าจะเห็นผลงานตัวคิมยองแดครับจากเรื่อง The Penthouse นะครับทั้งสามซีซั่นเลยนะครับในบทของซอกฮุนนะเนาะแต่ว่าจริงๆอ่ะผมอ่ะเอ่อได้มาติดตามเขาจริงๆตั้งแต่เรื่อง อ่า Extraordinary You แล้วครับตั้งแต่ที่เป็นไอ้แก๊ง เอ ทรี นั่นแหละครับที่เป็นพระเอกอ่ะแล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยนักแสดงคนนี้เขามีความสามารถและดูทรงแล้วแบบว่ามีออร่าพระเอกมากๆเลยนะครับแล้วก็คอยดูเขามาแต่ละเรื่องซึ่งก็จะเห็นเขาเล่นตั้งแต่เป็นตัวละครสมทบเป็นพระรองแล้วก็วนไปวนมาอ่ะเรื่องที่ใกล้เคียงที่สุดที่เกือบจะเป็นพระเอกแล้วแต่ว่าเป็นพระเอกในรุ่นเด็กเนี่ยก็คือ The Penthouse นะครับแต่ว่าในรอบนี้ก็คือตัวคิมยองแดได้มาเป็นพระเอกเต็มตัวแล้วนะครับซึ่งบอกเลยว่าภูมิใจมากๆ และได้มาประกบคู่กับนางเอกที่ผมชื่นชอบอย่างอีซองคยองด้วยคือบอกเลยว่าเรื่องนี้ไม่พลาดแน่นอนนะครับแต่ทีนี้นะฮะก่อนเข้าเนื้อเรื่องนะครับก็อยากจะขอแนะนำตัวละครอีกสักสองตัวที่มีบทบาทสำคัญในเรื่องมากๆเลยนะฮะจริงๆต้องบอกว่าในเรื่องนี้เนื่องจากมันเป็นการทำงานเบื้องหลังวงการบันเทิงนะครับเป็นค่ายศิลปินอะไรพวกนี้ทำให้มันจะมีตัวละครเยอะมากทั้งคนที่อยู่เบื้องหลังรวมถึงพวกดาราต่างๆด้วยนะครับแต่ว่าขอยกมาบางส่วนแล้วกันคนแรกนะครับนั่นก็คือตัวคังยุนซองนะครับที่รับบทโดยยุนจงฮุนนะฮะซึ่งนักแสดงท่านนี้นะครับก็เพิ่งฝากผลงานล่าสุดเช่นเดียวกันกับพระเอกเลยก็คือเรื่อง The Penthouse นั่นเองนะครับซึ่งบอกเลยว่า การมาเล่นเรื่องนี้ด้วยกันเนี่ยมันเป็นอะไรที่ก็ทำให้นึกถึง The Penthouse เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นคู่พ่อตาลูกเขยเนาะหมอฮากับซอกคุนอะไรทำนองนี้นะฮะในเรื่องนี้นะครับก็จะมารับบทเป็นหัวหน้าทีมบริหารนะครับที่จะคอยดูพวกผู้จัดการดาราต่างๆนะครับ ซึ่งเขาจะเป็นคนคนหนึ่งที่มีความสุขุมมีความอบอุ่นนะครับแล้วก็มีภาพลักษณ์ที่เหมือนดาราครับทำให้ก็มี แฟนคลับหลายๆคนเข้าใจผิดเหมือนกันนะครับว่าตัวเขาเองเป็นดาราหรือเปล่าจริงๆเขาเป็นผู้จัดการส่วนตัวนะครับแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่สนิทกับทั้งนางเอกแล้วก็พระเอกเลยนะครับแล้วก็เป็นคนที่เคยดูแลพระเอกมาก่อนนะครับซึ่งบทบาทของเขาจะเป็นตำแหน่งพระรองหรือว่าเป็นเพื่อนหรือเป็นตัวละครสมทบยังไงก็อย่าไปดูในซีรีส์นะครับ กับอีกคนหนึ่งนะครับที่ดูแล้วน่าจะเป็นแคนดิเดตพระรองสุดๆในเรื่องนี้ก็คือตัวทนายโดนะครับที่รับบทโดยอีจองชินหนึ่งในสมาชิกวง ซี เอ็น Blue นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเขาเองนะครับเพิ่งมีผลงานล่าสุดในเรื่อง My First Love นั่นเองนะครับในเรื่องนี้นะครับเขาจะมารับบทเป็นทนายนะครับที่มาประจำอยู่ใน Star Force Entertainment นะครับซึ่งก็จะเป็นทนายมาดเนี้ยบที่ค่อนข้างจะ ตรงไปตรงมาแล้วก็ค่อนข้างจะซีเรียสกับเวลาทำงานมากๆเลยครับเขาออกตรงเวลานั่นเองนะครับแล้วก็ดูเหมือนเขาจะแอบชอบนางเอกด้วยนะครับก็ดูแล้วมีแนวโน้มที่จะเป็นพระรองที่สุดในเรื่องแล้วนะครับและนี่ก็คือสี่ตัวละครหลักนะฮะที่มีบทบาทสำคัญในเรื่องนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับจริงๆมันจะมีตัวละครที่เป็นผู้จัดการเพื่อนนางเอกมีเป็นนักข่าวเพื่อนนางเอกอีกนะเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ว่าเนื่องจากตัวละครเยอะจัดๆก็เลยขออนุญาตแนะนำประมาณนี้ก่อนนะฮะที่นี่นะครับก็มาพูดถึงตัวเนื้อเรื่องนะครับจริงๆสำหรับเนื้อเรื่องสายรอมคอมก็มีอะไรไม่ค่อยเยอะอยู่แล้วนะครับมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างย่อยง่ายเข้าใจง่ายนะครับแต่ว่าดูแล้วสนุกดูแล้วเพลินแล้วก็ลุ้นเคมีกับคู่พระนางนะครับ เรื่อง Shooting Star เนี่ยก็คือจะเป็น เนื้อหาที่จะเล่าเกี่ยวกับการทำงานเบื้องหลังของวงการบันเทิงนะครับโดยที่เขาจะมาโฟกัสหลักๆอยู่ที่ไอ้ค่ายบันเทิง Star Force Entertainment เนี่ยแหละครับที่จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ หัวหน้าทีม พี อาร์ ทีม พี อาร์ ที่ต้องคอยมารับมือกับข่าวฉาวต้องมารับมือกับนักข่าวต้องมารับมือกับอารมณ์แฟนคลับนะครับเพราะว่า ชีวิตหรือว่าความดังหรือว่าความสำคัญของดาราคนนั้นๆนะครับขึ้นอยู่กับทีม พี อาร์ เลยที่จะต้องมาคอยเก็บกวาดคอยมาจัดการให้ฮะอย่างดาราบางคนมีข่าวไปมีแฟนไปมี ข่าวทำร้ายร่างกายอะไรพวกนี้ทีมนี้แหละครับที่จะต้องมาคอยจัดการให้มาคอยกลบข่าวมาคอยไกล่เกลี่ยกับนักข่าวอะไรทำนองนี้ครับซึ่งเราจะเห็นการทำงานของทีมนี้เป็นหลักเลยนะครับและนอกจากทีมนี้แล้วก็จะมีการพูดถึงการทำงานของพวกผู้จัดการดาราด้วยครับว่าแต่ละคนจะต้องมารับมือกับอารมณ์ของดาราที่บอกเลยว่าสิ่งที่เห็นข้างนอกกับสิ่งที่เห็นข้างในเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันครับทำให้เขาต้องแบบคอยดูแลคอยแบบเลี้ยงดูเหมือนลูกเลยนะฮะบางคนนะฮะแล้วก็จะได้เห็นการทำงานของน้องใหม่นะฮะที่เพิ่งเข้ามาในแผนกนั้นๆนะครับแล้วก็จะสร้างความวุ่นวายนะเพราะว่าก็อาจจะมีผิดพลาดบ้างอะไรทำนองนี้ครับและนี่ก็คือแบบเป็นธีมสำคัญของเรื่องนะครับในการพูดถึงการทำงานเบื้องหลังวงการบันเทิงนั่นเองนะครับแต่ว่าปมประเด็นหลักๆสำคัญก็คือจะเล่าผ่านตัว โอฮันบยอนนะครับที่รับบทโดยอีซองคยองนั่นเองนะครับซึ่งตัวหัวหน้าโอนะครับก็จะเป็นหัวหน้าทีมประชาสัมพันธ์นะครับหรือว่าทีม พี อาร์ นั่นเองนะครับที่จะต้องมาคอยรับมือกับข่าวเช้าหรือว่าปัญหาต่างๆของดารานั่นเองนะครับซึ่งเธอเนี่ยก็คือขึ้นชื่อว่าโอ้โหเป็นมือหนึ่งของค่ายบันเทิงเลยเพราะว่าเป็นคนที่เก่งนะครับเป็นคนที่แบบตัดสินใจได้ฉับไวมากมีวาทศิลป์ในการพูดคุยนะครับแล้วก็มีหลายๆคนก็มาขอคำปรึกษาจากเธอด้วยนะครับซึ่ง ในการทำงานของเธอเนี่ยก็คือจะต้องสละเวลาส่วนใหญ่ในการรับสายโทรศัพท์ครับเพราะว่าเวลาดาราไปมีข่าวอะไรก็ตามเธอต้องคอยเคลียร์ทันทีนะครับเพราะว่าเรื่องพวกนี้รอไม่ได้ครับทำให้ก็คือเวลาส่วนใหญ่ของเธอก็เลยหมดไปกับการทำงานนะครับทำให้ปัจจุบันเธอก็ยังไม่มีแฟนนะครับโดยหนึ่งในปัญหาสำคัญที่ทำให้เธอปวดหัวที่สุดก็คือตัวพระเอกของเรานะครับอย่างตัวกงแทซองนะครับที่รับบทโดยคิมยองแดนั่นเองนะครับตัวกงแทซองนะครับก็จะเป็นซุปเปอร์สตาร์หนุ่มรูปหล่อนะครับที่บอกเลยว่ามีภาพลักษณ์ที่เหมือนเป็นเทพบุตรเป็นเทวดาเลยนะเพราะว่าภาพลักษณ์ของเขาก็คือแบบเป็นชายหนุ่มแสนดีมีมารยาทแล้วก็ล่าสุดก็คือเพิ่งไปทำงานอาสาสมัครที่แอฟริกามาด้วยครับทำให้แบบภาพลักษณ์ความเป็นแบบพ่อพระหรือเทพบุตรคือแบบเพิ่มพูนขึ้นมาอีกนะฮะแต่ในความเป็นจริงแล้วนะฮะตัวแทซองเองก็เป็นคนธรรมดาทั่วไปนี่แหละครับที่ก็มีอารมณ์โกรธอารมณ์ฉุนเฉียวนะครับซึ่งก็อาจจะมีเป็นพิเศษไปหน่อยนะครับทำให้ character ของเขาจริงๆก็คือเป็นคนที่หัวร้อนง่ายขี้วีนขี้โวยวายนะครับแล้วก็เป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นด้วยนะครับสิ่งที่ทำให้เขาต้องมาเกี่ยวพันกับหัวหน้าโอก็คือว่าในอดีตครับตัวหัวหน้าโอครับเคยไปทำอะไรผิดพลาดบางอย่างครับที่ส่งผลต่อชื่อเสียงของตัวกงแทซองนะครับทำให้ทุกวันนี้เขายังแบบคิดจะล้างแค้นนางเอกอยู่ทุกวันนะครับรู้สึกว่าทำแบบนี้มาตลอดหกปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นในเรื่องคือตัวกงแทซองครับก็มีอะไรก็จะคอยมาป่วนมาคอยสร้างปัญหาให้นางเอกนะครับตัวนางเอกก็ต้องแบบคอยมาปวดหัวมารับมือกับพระเอกนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอ่าไอ้พล็อตประมาณว่าแบบคู่พระนางมีการกัดกันทะเลาะกันแล้วสุดท้ายรักกันอะไรทำนองนี้ก็ได้เห็นทั่วไปอยู่แล้วใช่ไหมฮะแต่ว่าจริงๆแล้วครับในเรื่องก็ยังวางโครงเรื่องไว้บางส่วนว่าจริงๆแล้วเนี่ย คู่สองคนเนี้ย เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนและน่าจะเคยมีความสัมพันธ์กันบางอย่างมาก่อนด้วยแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็คือเป็นแค่เพื่อนร่วมงานนะครับแต่ว่าไอ้ฝ่ายที่มันยังคิดอยู่เนี่ยน่าจะเป็นพระเอกนะครับทำให้เราก็จะเห็นเลยว่าเหมือนพระเอกอ่ะ มันชอบนางเอกอยู่แหละแต่มันปากแข็งครับเป็นพระเอกสายซึนที่แบบจะคอยแกล้งนางเอกคอยเรียกนางเอกมาอยู่ใกล้ๆเขานะครับแต่ว่าเจอกันทีไรก็ทะเลาะกันทุกทีนะครับก็ ต้องมารอดูครับว่าเมื่อเวลาผ่านไปการทะเลาะกันครั้งนี้นะครับมันจะทำให้ทั้งคู่กลับมารักกันอีกครั้งหรือเปล่านะครับก็คือคีย์สำคัญของเรื่องนั่นเองนะครับซึ่งหลังจากที่ตอนนี้ผมดูไปแล้วทั้งหมดสี่ตอนนะครับก็ต้องบอกว่า Shooting Star เนี่ยก็เป็นซีรีส์ที่เอ่อเล่าเรื่องได้ค่อนข้างเข้าใจง่ายย่อยง่ายมากๆเลยนะครับเป็นซีรีส์ rom-com อีกเรื่องหนึ่งที่ผมแนะนำเลยหลังจากเรื่อง Business Proposal นะครับเพราะว่าเลเวลคล้ายๆกันก็คือมันดูแล้วแบบดูเพลินไม่ต้องคิดอะไรมากมายอาจจะมีปมเกี่ยวกับพระเอกตามสไตล์ซีรีส์เกาหลีบ้างนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้แบบดึงดราม่าขนาดนั้นนะฮะเพราะว่าเหตุการณ์ส่วนใหญ่ในเรื่องก็คือมันจะเป็นการเล่าเกี่ยวกับการกลั่นแกล้งของพระเอกนี่แหละครับที่จะไปคอยป่วนคอยกวนนางเอกให้นางเอกโมโหแล้วก็คอยให้นางเอกมาอยู่ใกล้ๆเขานะครับซึ่งต้องขอชื่นชมอย่างแรกเลยว่าสำหรับเรื่องแรกนะครับที่ตัว คิมยองแดเนี่ยครับมาเล่นเป็นพระเอกเต็มตัวเขาทำได้ดีมากๆเลย ทั้งออร่าการเป็นซูเปอร์สตาร์ครับ การหัวร้อน การโวยวายเล่นใหญ่กวนประสาทอะไรครบเครื่องมากนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นซีรีส์ rom-com แล้วเคมีคู่พระนางผ่านอ่ะจริงๆก็ไม่ต้องคิดอะไรมากแล้ว เพราะว่าเราจริงๆเราก็แค่ดูวนเวียนกับคู่พระนางก็เพลินๆแล้วนะครับ แต่ว่าซีรีส์ก็ไม่ได้ให้เราแค่นั้นนะครับ เพราะว่าในเรื่องก็คือจะเล่าเกี่ยวกับการทำงานเบื้องหลังวงการบันเทิงอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะ ตลอดเวลาที่เราดูคือเราจะได้เห็นการทำงานเลย ตั้งแต่การทำงานของทีม พี อาร์ ทีมประชาสัมพันธ์ที่จะต้องไปคอยกวาดล้างคอยตามเช็ดปัญหาต่างๆของดารา หรือ เหล่าผู้จัดการดาราที่เหมือนจะดูง่ายนะฮะแต่ว่าจริงๆก็คือการที่จะต้องมา รองรับอารมณ์ คอยประคอง คอยกระตุ้น คอยปั้นให้ดาราคนนั้นๆครับไปสู่ จุดสูงสุดได้เนี่ยบอกเลยว่าไม่ง่ายนะครับ รวมถึงก็จะได้เห็นการไปแคสดาราน้องใหม่ด้วย ซึ่งในเรื่องนี้ผมบอกเลยนะว่านอกจากพระเอกที่เป็นซูเปอร์สตาร์แล้วอ่ะในค่ายก็จะมีดาราอีกหลายคน ซึ่งอาจจะเป็นน้องใหม่เป็นมือใหม่บ้าง เราก็จะได้เห็น การทำงานหรือว่าการปั้นการส่งเสริมให้ดาราเหล่านี้เป็น top star นะครับเราจะเห็นขั้นตอนแบบนี้ทั้งหมดเลย ซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับ และยังไม่พอครับ การที่มันเล่าเรื่องเอ่อเบื้องหลังวงการบันเทิงครับ ก็คือทุกคนก็อาจจะมีความผิดพลาดกันได้นะครับ โดยเฉพาะเหล่าน้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามาประจำแผนกต่างๆนะครับ ซึ่งเราจะเห็นเลยว่า จริงๆแล้วเนี่ยการที่จะทำให้ดาราซวยครับ หรือว่าดาราเกิดความแบบ เกิดข่าวที่ไม่ดีเนี่ย มันไม่ได้เกิดเฉพาะจากแบบ อ่าเขาไปทำตัวเองหรือว่าเป็นแบบมีคนมาใส่ไฟครับ จริงๆมันเกิดมาจากหลังบ้านก็ได้นะครับ เพราะว่าบางทีทีม พี อาร์ ให้ข่าวผิดไปอะไรเงี้ยปุ๊บมันก็ทำให้ดาราคนนั้นเสียชื่อเสียงได้ หรือผู้จัดการดาราเนี่ยถ้าเป็นมือใหม่แล้วก็ไปทำอะไรโป๊ะบ้างไปทำอะไรซุ่มซ่ามบ้างมันก็ส่งผลต่อภาพลักษณ์ของดาราด้วยทำให้ก็เลยบอกว่าโอ้โหในเรื่องนี้เราก็จะเห็นค่อนข้างแบบครบเครื่องเลยนะครับว่าทีมหลังบ้านเนี่ยกว่าที่พวกเขาจะปั้นดาราให้ได้คนหนึ่งที่แบบเป็น top star ได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ และที่สำคัญครับนอกจากฝั่งที่เป็น ทีมงานหลังบ้านแล้วเราก็จะมาเห็นการทำงานของนักข่าวสายบันเทิงด้วยนะครับที่เป็นเพื่อนนางเอกครับว่าจะต้องมาเจอกับอะไรเขาต้องทำข่าวอย่างไร หรือว่าความกดดันของเขาในการที่จะเขียนข่าวในการทำลายชีวิตดาราคนหนึ่งเนี่ยมันส่งผลยังไงบ้างนะครับบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้าไม่ได้พูดถึงสาย rom-com เนาะมาพูดถึงแค่เบื้องหลังวงการบันเทิงเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นพล็อตที่น่าสนใจมากๆแล้วนะครับและจุดหนึ่งนะครับที่ผมว่าเอ่อน่าจะทำให้หลายๆคนชอบก็คือการการแสดงออกของพระเอกที่มีต่อนางเอกเนี่ยแหละครับเพราะว่าพอมันเป็นพระเอกแบบสายซึนปุ๊บแล้วก็ต้องคอยแบบทำร้ายนางเอกก็จริงแต่ว่ายังคอยแบบแอบห่วงคอยแบบมีความกังวลคอยแบบส่งสายตาให้นางเอกตลอดเวลาเนี่ยมันก็เลยเป็นอะไรที่มันดูแล้วมันเออมันก็น่าอบอุ่นเหมือนกันแต่เชื่อว่า ไอ้พล็อตแบบเนี้ยมันน่าจะตลกช่วงแรกแหละครับ แล้วก็พอช่วงที่พระเอกกับนางเอกเริ่มรักกันจริง ๆ แล้วต้องมาเปิดตัวเนี่ยผมบอกเลยว่ามันน่าจะมีอะไรที่น่าสนใจมากๆเหมือนกัน เพราะว่าพระเอกคือซูเปอร์สตาร์นะครับ แล้วนางเอกก็คือแบบเป็นพนักงานทั่วไปเนี่ยแหละครับ แล้วการมาจับคู่กันเนี่ยผมบอกเลยว่าประชาชนก็ต้องมีเสียงแตกแน่นอน ก็ต้องมารอดูครับว่าช่วงท้ายๆเรื่องเนี่ยมันจะดราม่าขนาดไหนนะครับ ก็เลยทำให้นะครับถ้าจะสรุปนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Shooting Star นะครับก็จะเป็นซีรีส์แนว rom-com ที่หลากหลายรสเหมือนกันนะครับ ทั้งได้เห็นการทำงานของคนในเบื้องหลังวงการทั้งทีม พี อาร์ ทีมผู้จัดการนักข่าวต่างๆนะครับแล้วเราก็จะได้เห็นพล็อตที่มันเป็น comedy นะครับในการที่พระนางก็จะเป็นคู่ที่กัดกันแกล้งกันตลอดเวลา แต่ว่าก็มีความห่วงใยซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็น่าจะเป็นความรักที่เกิดขึ้นในภายหลังแน่นอนนะครับ รวมถึงเคมีของคู่พระนางที่บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับ และรอบนี้นะฮะตัวคิมยองแดครับเล่นดีมากๆเลย แล้วก็ตัวอีซองคยองก็ยังคงน่ารักและสวยเหมือนเดิมนะครับตามสไตล์ของเธอเลยนะครับและในแง่ของตัวละครสมทบนะครับก็บอกเลยว่ามีมากหน้าหลายตามากๆ แล้วก็คือคัดตัวท็อปๆมาทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นสาวๆห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็ต้องมารอลุ้นนะครับว่าความรักของคู่พระนางจะลงเอยกันอย่างไรจะจบแบบ happy ending ไหมนะครับ ก็มาติดตามรับชมกันได้นะครับ กับซีรีส์เรื่อง Shooting Star นั่นเองนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับการรีวิวซีรีส์เรื่อง Shooting Star นั่นเองนะครับ ก็ซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็เป็นซีรีส์มหาชนอีกเช่นเคยนะครับ เพราะว่าออนไลน์อยู่ สาม ช่องทางหลักเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ VIU iQIYI แล้วก็ WeTV นั่นเองนะครับ on air ทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับ ก็ติดตามรับชมกันได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับถ้าใครชอบการรีวิวผมก็รบกวนกดไลค์นะครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาพูดคุยกันที่ด้านล่างนะครับ วันนี้นะครับขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ บาย